กันหน่อย ตอนนี้มีความพยายามในการที่จะผลิตเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ช่วยให้การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมีความปลอดภัยจากเรื่องของเชื้อโรคเชื้อโควิดมากที่สุดมข.ม.ขอนแก่นนะครับ ผลิตชุดที่เรียกว่า PAPR เป็นชุดที่ นี่อาหารมาคิดว่าเอ๊ะอะไรยังไงนี่ ชุดนี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ คณะวิทย์ร่วมกับคณะแพทย์วิจัยขึ้นประดิษฐ์ขึ้นมา ชุดแรกเนี่ยไพลอตนำร่องมาก่อน 10 ชุด ก็เอามาให้บุคลากรทางการแพทย์เอาไปใช้งานนะครับ ไปเดิมใช้เนี่ยที่โรงพยาบาลสนามที่ขอนแก่นนี่แหละ ชุดนี้มันดียังไง มันเป็นชุดที่จ่ายอากาศบริสุทธิ์ มีความสามารถในการกรองเชื้อไวรัสได้
ค่ะ
96% ใส่แบบนี้เลย นึกถึงนักบินอวกาศ
เหมือนนะ
ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็สวยดี คือผ้าเนี่ยต้องเป็นผ้าร่มกันน้ำกันลม แล้วออกแบบท่อเนี่ยจะนำอากาศ ไปด้านหน้า มันง่ายกับการหายใจไง แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองไวรัสได้ด้วยนะครับ คือคนที่ใส่ชุดนี้เนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากาก N95 มันจะดีตรงนี้ เพราะว่าปกติแล้ว PPE เนี่ยมันต้องใส่หน้ากาก N95 เพื่อความชัวร์
ค่ะ ใช่
ว่าไวรัสเนี่ยจะถูกกรองโดยหน้ากากอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอเป็นชุด PAPR เนี่ยชุดนี้มันมีฟิลเตอร์ที่กรองไวรัสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณแค่ใส่หน้ากากธรรมดา หน้ากากทางการแพทย์ธรรมดาก็พอนะครับ ชุดนี้มีความสำคัญ มีความปลอดภัยสูงทำให้คนการดูแลคนไข้เนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่าชุด PPE ครับ
ถ้าได้ก็ดีเลยนะ นอกจากจะปลอดภัยแล้วดูคล่องตัวกว่าด้วยนะคะ
10 ชุดก่อนนำร่องก่อน
ค่ะ